เอามากันครับกับเกม Arena Breakout Infinite เวอร์ชัน พี ซี ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยก็
How's the ducks?
ไม่ใช่ครั้งแรกสิเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว
What good things have you
มีอะไร
เล่นมาสักพักนึงแล้วอืม
อืม
หลังจากที่แตกไปก็เนี่ย สภาพ ตัวเปล่าเล่าเปลือย
ใช้ไม่มีเครื่อง สัญญาณ
Run into trouble?
แต่ว่าขาย
เดี๋ยวมาลอง ดู raid ๆกันที่ ผมจะลงทั้งหมดอยู่ประมาณ
อ่า
สามถึงสี่ raid นะครับ
ขายพวกนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้าเกิดว่า มันเป็นยังไงก็ลอง ผู้เล่นจากผู้เล่น Apex Legends มาเล่น
ยี่สิบเอ็ดยังน้อยโอเค
เกมที่เป็นแบบ Shooting Hardcore ขนาดนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไง
ได้จากศพ
ลองดูกันเลย
เปลี่ยนกล้องเป็นนี้แล้วกัน
การใช้ เอส เอ็ม จี นะครับปืน เอส เอ็ม จี ที่ได้จากการ รูท คนอื่นเข้ามาอีกทีหนึ่ง ลองแต่งอะไรทุกอย่างแล้วเรียบร้อยแล้ว ให้พร้อมแล้ว กระสุนก็เตรียมอะไรครบหมดแล้วไปลง raid แรก raid ที่หนึ่ง ไปกันครับลงที่แผนที่
ไป
พืชไร่ไปไป อ่าโดยที่เกมแรกนะครับของผมมาเกิดที่ หลังบ้าน <coughs> ไม่ใช่หลังโรงงาน โรงงานพืชไร่เนี่ย กะว่าจะแบบ ไปฟาร์มก่อนห้องห้องเรามีคีย์ไง เดี๋ยวดูในตัวเกมกันนะครับ
เพื่อนกูมันสายซิ่งจังวะ โอ้โห
<laughs> ก็เห็นก็รู้แล้ว
I'm in the mood for causing trouble.
ต่อนะครับ raid นี้ผมผมแตกไปแล้วผมก็เลยว่าผมเอาคืนดีกว่ามีเฟซด้วย มามาลองเป็น scav ดู ขอขอกู้ของคืนหน่อย <laughs> อย่างนี้หลังจากที่จัดของมาอย่างซัดเซตใหญ่อะแตกไป
เกมนี้แตรก
อ่ะมาคราวนี้ เกิดที่แถวแถวบ้านตรงข้ามกับบ้าน บ้านใหญ่ก็ ด้วยความว่า scav ของเรา มีแค่ปืนพกอันเดียว แล้วก็ไม่มีอะไรเลยผมเลยต้องหาของที่แบบเป็นอาวุธสำรองอาวุธหลัก เพื่อที่จะมาไล่ยิงคนให้ได้ ก็ ทั้งหาพยาบาลทั้งหาทั้งทุกอย่างวิ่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 งหาทุกอย่างเลย ก็ตามตามภาพครับ
ครับครับ ไปแล้ว อ๋อยัง
I don't have time to chit-chat.
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
<laughs>
อืม
ด้วยความที่ผมแบบ ยังของไม่มีอะไรเลย มีแค่อูซี่วันเดียว ก็ พยายามหาของไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วคราวนี้ก็ พยายามวิ่งไปในโซนที่ รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ ทางโมเตลก็วิ่งออกไปดู จนกระทั่งมาเจอ แอะคน คน อันนี้ศพคนแน่นอน ศพแน่นอน ขอแซบหน่อยนะ มีอะไรบ้าง สรุป ผลประกอบการก็คือไม่มีอะไร ได้อูซี่มาหนึ่งอัน แล้วก็ได้ เอ เค ที่ ต้องแต่งเพิ่มอีกนิดนึง อย่างนั้นเราก็ได้ปืนขึ้นมา แล้วคราวนี้เราก็กลับไป เพื่อที่ไปลงเรทต่อไปนะครับ เซตนี้ผมก็จัดชุดใหญ่มาอีกเหมือนเดิม ใส่กระสุนเต็มที่อะไรเต็มที่ยาเต็มที่ คิดว่าคราวนี้แหละ อืม กู กูได้แน่นอน กูต้องได้ของกลับมาอะไรดีๆมั่งกลับมาแล้ววะ ได้เล่นอย่างน้อยก็สิบนาทีละ
โอ้โห แล้วมาลงตรงนี้
Mis orejas? Something wrong with my ears?
ถึงเวลาแอบแอบ
<laughs> อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้มันมีคนอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่ก็ตุ๋ยเราอีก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 คนหนึ่ง แล้วใครจะไม่รู้ มา
อืม
แบบนี้แหละผมจะได้แจ้งเกิด
เดี๋ยวเราไปท่าเรือ
กูกูไม่ไหวกับแบบฟาร์มละกูขอมาแบบช่องเขาแทนแล้วกัน แบบที่ตัวเองรู้สึกว่าถ้าเล่นคนเดียวแม่งเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะ ทางออกทางเข้าอะไรจะโดนตรงโดนตุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังง่ายกว่า
เราดักตรงนี้ได้ก่อน
ง่ายกว่าแบบฟาร์มเยอะเลย ผมก็มาเช็คตรงนี้ก่อน เบื้องต้น ว่าจะมีคนอยู่ไหม มีไหมมีไหมไม่มีไม่มีไม่มีงานไป เอาพอย้ายมาอยู่ตรงนี้ไว้ผมก็เลยวิ่งมาตรงทางท่าเรือ ได้ยินเสียงคนคนแน่นอนยังไงก็คนอ่ะคนวิ่งอ่ะมันไม่ใช่บอทหรอกอย่างนี้นี่
เข้าไม่ได้
แถมมีเก็บเสียงด้วย อ่าเราก็ใช้แบบปฏิบัติการลับ ค่อยๆย่องเข้าไปย่องเข้าไป หรือมีอยู่คนเดียวอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงบอทมั้งแต่ผมระแวงไงคนคนมันคนมันเคยโดนนะ ก็ไม่มีอะไรมากต่อไปนี้ก็แบบ การบอทอีกสองตัว สุดอะไรเนี่ยมันจอกเนี่ย เสียบเสียบ เสียบเสียบ ไม่ได้ ไม่ได้สักทีไม่ได้อะไรกูก็ไปละผมก็เลยมาที่ ไอตัวห้อง ของเจ้าหน้าที่ที่ไขประตู เรามีกุญแจไงมีกุญแจ อย่างน้อยก็ตั้งกล้องได้ของดีแล้ววะ พอมาเปิด เสียงคนก็ยังมีอยู่ นี่มันเสียงคนหรือเสียงบอทก็ไม่รู้ อ่าก็ลอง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 ดูช่างแม่งละกูเปิดไม่สนใจละ โอเคบอทยิงกัน อุ้ย อะไรเนี่ย อ่าหลังจากนี้นะครับผมก็ไม่สนใจอะไรละกูกูกูคิดว่ากูต้องหาที่ออก กูต้องหาที่ออกออกอย่างเดียวอะยังไงก็ต้องออกให้ได้อะ ที่มันใกล้ที่สุดก็นี้แหละครับ นู่น ตรงข้าม ท่าเรือ ยังมีเรือแคนูนเหลืออยู่ ไปต้องวิ่งต้องวิ่งอย่างเดียวแล้ว โอ้โห ทำเป็นพ่อ ไปกู ไปกูเก้าอย่าลืมนะ มาตามมาตาม โอ้แต่ต้องเป็นสุดยอด ไปคงข้างกันเลยอย่าไป อย่ามา อย่ามาจะได้ไปกันไปเลย โอ้ลากเก้าเสียง thank you ข้าไปหนึ่งตัว โอ้ my god